ธนาคารออมสินช่วยผู้ประกอบอาชีพอิสระ ให้กู้รายละไม่เกิน 100,000 บาท ดอกเบี้ย 1% ครับ ผู้ประกอบการอาชีพอิสระทั้งผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตุ๊กตุ๊ก รถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ ไรเดอร์ส่งของ ส่งคน ส่งอาหาร พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงผู้จำหน่ายสินค้าออนไลน์ที่ไม่มีบัญชีเงินเดือนนะครับ แต่รายได้แต่ละวันอาจไม่เท่ากัน กลุ่มนี้เข้าถึงแหล่งเงินทุน แหล่งเงินกู้ค่อนข้างยากครับ และกลุ่มอาชีพนี้นะครับจะได้รับการดูแลภายหลังจากที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้ธนาคารออมสินนั้น ดูแลช่วยเหลือผู้ขับรถรับจ้าง กลุ่มผู้มีอาชีพขับขี่รถโดยสารสาธารณะ และผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะค่าครองชีพสูง รายได้ลดลงทำให้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพนะครับและใช้จ่ายในครัวเรือนครับ โดยทางธนาคารออมสินนะครับก็ได้ออกสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย เพื่อเป็นเงินทุน หรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ ให้สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินในระบบ ลดการพึ่งพาเงินกู้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยสูง และเงื่อนไขไม่เป็นธรรมนะครับ พร้อมกันนี้ได้ผ่อนปรนเกณฑ์อนุมัติ ไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ซึ่งมีทางบสย หรือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ได้ให้ความช่วยเหลือในการค้ำประกันครับ โดยธนาคารออมสินนะครับจะเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมการค้ำประกันแทนลูกค้าครับ โดยสินเชื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย จะมีวงเงินกู้ไม่เกินรายละ 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1% ต่อเดือน ผ่อนชำระนานสูงสุด 8 ปี หรือ 96 งวด และไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีบุคคลค้ำ คุณสมบัติผู้กู้นะครับต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตุ๊กตุ๊ก รถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ ไรเดอร์ส่งคนส่งอาหาร พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงผู้จำหน่ายสินค้าออนไลน์เป็นต้นครับ หรือเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปี เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ หรือสถานประกอบการที่แน่นอน สามารถติดต่อได้ โดยโครงการนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้าถึงเงินกู้ได้ยาก จะได้มีแหล่งเงินทุนมาเสริมสภาพคล่องต่อลมหายใจให้กับธุรกิจ หรืออาชีพของผู้ประกอบการอิสระนี้ได้นะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและก็กระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวต่อไปได้ครับ